สวัสดีครับผมโอมนะครับวันนี้นะครับผมไม่ได้มารีวิวหนังหรือว่าสปอยหนังนะครับเพื่อนๆหลายคนนะครับที่เคยดูคลิปผมเนี่ยก็จะจำได้ใช่ไหมว่าผมรีวิวห้องนี้นะฮะซึ่งเป็นห้องที่แบบโล่งๆขาวๆวันนี้ผมก็จะมาแต่งห้องกันนะครับโดยใช้โปสเตอร์หนังเนี่ยมาแต่งนะครับก็ไปลองดูนะฮะว่าผมซื้อโปสเตอร์เรื่องอะไรกันมาบ้างนะครับอันนี้คือเรื่อง akira นะฮะ เป็นแอนิเมชันที่นานมากแล้วนะครับแต่ก็เป็นตำนานนะครับหลายๆคนก็อาจจะเคยดูแล้วนะเรื่องต่อไปนะครับนี่ครับ joker นะครับผมคือที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็นแผ่นใหญ่หมดเลยนะเพราะคิดว่าถ้าเป็นแผ่นเล็กๆเนี่ยมันคงมองไม่เห็นนะครับผม ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันนะฮะ เรื่อง inception นะครับผมแต่ปัญหาของผมนะครับก็คือผมไม่รู้นะครับว่าเขาใช้อะไรติดกันนะฮะแต่ถ้าใช้กาวสองหน้าเนี่ยผมกลัวว่าเวลาลอกมาเนี่ย ผนังเนี่ยมันจะลอกมาด้วยนะครับสีมันจะติดออกมาด้วยนะฮะและผมไปอ่านมาจากในเน็ตว่าเขาใช้กาวดินน้ำมันกันนะครับผมอันนี้นะฮะ เขาไม่ได้จ่ายผมนะครับผมแค่ไปหามาจากในเน็ตนะว่าเขาใช้แบบนี้กันนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองดูนะครับว่ามันจะติดได้ดีหรือเปล่าเริ่มแรกนะครับก็คือเอาไอ้กาวดินน้ำมันเนี่ย แกะออกมาเม็ดหนึ่งนะครับต่อมุมหนึ่งนะฮะเนี่ยแกะออกมาเลยนี่ครับเหนียวเหนียวแบบนี้นะครับกล้องอาจจะโฟกัสไม่ได้นะเพราะมันแบบเป็นสีขาวนะฮะ หนึบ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 แบบนี้นะครับผมก็เหนียวดีเหมือนกันนะเอามาแปะไว้ที่ริมนี้นะครับ ริมรูปอะโปสเตอร์ที่เราจะจะแปะนะครับอืมก็แปะได้อยู่นะ แล้วทำอย่างนี้นะครับสี่จุดเลยนะครับ สวยอยู่นะเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยมันก็พอได้นะครับแต่ตรงพวกมุมๆตรงนี้เนี่ยตรงขอบๆตรงกลางเนี่ยเราน่าจะต้องติดเพิ่มไปอีกนะ อืมเพราะว่าโปสเตอร์มันใหญ่ยาวนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะ ต้องติดเพิ่มไปอีกแต่ถ้าใครซีเรียสเรื่องที่ว่ารูปมันจะมีรอยปูดขึ้นมาแบบนี้เนี่ย เนี่ยครับมันจะเป็นเหมือนปูดๆขึ้นมานะเพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นรอยกาวดินน้ำมันมันก็จะปูดๆนิดหน่อยถ้าใครซีเรียสเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบนะครับผม แต่สำหรับผมเนี่ยผมห่วงว่ากำแพงมันจะเป็น เวลาดึงออกมามันจะเป็นรอยมากกว่านะก็เลยเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่านะครับผมเนี่ยครับมันจะเป็นเหมือนปูดๆเป็นดินน้ำมันนะฮะ แต่ผมถือว่ามันใช้ได้นะไอ้กาวดินน้ำมันเนี่ย แต่ผมลืมทำอย่างหนึ่งก่อนนะคือเวลาได้รับโปสเตอร์มาเนี่ยโปสเตอร์มันจะม้วนงอมาแบบนี้ใช่ไหม ผมน่าจะลอง ม้วนมางอไปอีกทางหนึ่งก่อนนะมันจะได้คืนสภาพเป็นแบบโปสเตอร์ตรงๆนะครับผม ปิ้ว เป็นไงบ้างครับกับห้องแบบเดิมที่เป็นแบบนี้ กลายมาเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆชอบแบบไหนกันมากกว่ากันครับผมดูแล้วรู้สึกว่าห้องเนี่ยมันก็ดูมีระยะมากขึ้นดูเป็นห้องที่มีสีสันมากขึ้นเลยนะแล้วกูแต่งตัวงี้ทำไมเนี่ย ก็ถ้าใครที่อยากจะหาโปสเตอร์มาแต่งห้องแบบนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าตอนนี้มันมีขายเยอะมากนะ ไม่ว่าจะใน Shopee ใน IG นะครับผม ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็จะราคาต่างกันไปนะครับผม เรื่องที่ผมอยากได้เนี่ย ตอนนี้ที่ผมหาอยู่ก็คือเรื่อง Snatch กับเรื่อง Dark นะครับผม ก็ราคาเป็นพันทั้งนั้นเลยนะครับผม มันก็อาจจะแล้วแต่เรื่องนะ ยิ่งเรื่องไหนเนี่ยคนนิยมก็จะแพงนะครับผม ลองไปหาซื้อมาแต่งห้องกันได้นะครับ กาวดินน้ำมันอันนี้ผมรู้สึกว่ามันก็ใช้ได้เลยนะ อืม แต่ก็ต้องมาลองดูตอนแกะอีกทีนะครับ ว่ามันจะลอกสีมาดูหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมลองใช้เนี่ย ผมชอบนะ หรือว่าถ้าใครมีไอเดียหรือมีวิธีที่มันดีกว่านี้เนี่ย ก็ลองคอมเมนต์แนะนำผมได้นะครับผม เผื่อผมจะเอามาลองติดโปสเตอร์หนังเรื่องใหม่ๆ ที่กำแพงห้องผมอีกนะครับผม หรือว่าจะขยับกล้องมามุมนี้ก็ได้นะ ก็จะเห็นเป็นโปสเตอร์แนวนอนเรื่อง akira นะครับผม เวลารีวิวหนังสปอยหนังเนี่ยก็มีอะไรมากกว่าพื้นห้องขาวๆนะครับผม มีอะไรขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับ <laughs> แล้วเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้ครับ ตกแต่งห้องออกมาแบบไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และคราวหน้าเนี่ยผมจะทำอะไรอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครและเพื่อเป็นแรงใจกับผมด้วยนะครับ ผมกด Subscribe ตรงนี้ได้เลยนะฮะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ก็เอาไว้ใช้ถ่ายรูปนิดๆหน่อยๆได้นะ หรือว่า เออทำคลิปแบบแนวยืนอะไรอย่างนี้นะ <laughs> แล้วก็มีนี่ด้วยนะครับผม เป็นยันทิเบต ไม่เกี่ยวอะไรกับหนังหรอก